เอาละครับ สวัสดีครับ ผม BIGBIGTV ครับ วันนี้อยู่กับเกม S.T.A.L.K.E.R. Shadow of Chernobyl ใน part ที่ 5 นะครับผม โอเค เราต้องมาคุยกับชายคนนี้ ด็อกเตอร์บอกว่านายจะไปวัดอะไรสักอย่าง คุยกันง่ายเลยมันรีบไปกันเลยไปก็ไปดิ ไปก็ไป นำซิเมนอฟไปที่จุดวัด site โอเค ไม่มีปัญหา ปัญหาก็คือ โอ้ย ลืมไปชุดเรามี night vision <laughs> กด N นะครับ night vision โอเค ดีดีดี ปัญหาก็คือผมต้องเคลียร์ซอมบี้ให้เฮียแกก่อน แล้วเฮียแกไม่มาวะ มาดิ โอเค เฮียซอมบี้แม่งเหนียวกว่าทหารนี่ผมบอกตรง ไม่โม้เลย อะไรวะ วีวีอาร์ เป็นเฮียอะไรครับ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์หัวขวด เฮ้ย อะไรวะน่ะ ฮึบ ขอดูหน่อย stat Flash นี่แหละ เพิ่ม นี่แหละครับ นี่แหละ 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 นี่ครับ เพิ่ม ทำให้เราวิ่งได้อึดขึ้น บอกเลยว่าสุดโหด ทีนี้แหละ กูอมตะแล้ว นี่ครับผม นี่คือสิ่งที่ผมต้องการมาตลอดครับ มันคือ artifact ตัวนี้แหละ artifact ตัวนี้มันจะช่วยให้เรา มีความอึดถึกทนมากขึ้น ผมบอกเลยถ้าใส่สักแบบ3หรือ4อันนะ ต่อให้แบกของหนักนะ คุณก็วิ่งได้ บอกเลย นี่ครับ เป็นอะไรที่จำเป็นมากนะ โอ้ย อะไรวะ อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ เฮ้ย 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 แม่ง ฟาก เกือบฟากแล้ว ระยะไกล ยิงอยู่ โอเค กูซัดหมอบหมดอะ มีอีกเปล่าพี่น้อง ใช่ หมดอ่ะ น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเค ตัวที่ยิงเราเมื่อกี้ไปไหนวะ เอ้า หายไปไหนแล้ว นี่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 ตัวนี้ นี่แหละ ถูกต้อง ปืน เก็บมา condition ค่อนข้างดี โอเค เอาไปกัน นี่ครับ ผมวิ่งแบบแทบไม่ลดเลยนะ โอเค ไอ้ professor รีบมา แม่ง แล้วก็โดนแดกออก
Have gone off scale. Bogdan, we need to get deeper inside.
detector เหมือน off scale mark 1 อ๋อต้องเข้ามาข้างในอีก
I can't make out anything in here.
แล้วแต่เลย เอาผมกด save ไปก่อน เพื่อความชัวร์นะ 39 ไอ้ตัวนี้กระบอกไหนดีกว่า บอกนี้ดีกว่า เอากระบอกนี้ทิ้งไป โอเค ต้องการปืนที่ดีกว่านี้ครับผม มันไม่มีขายเฉยๆ ไง ได้ผลยัง
Shit!
Shit
Imminent blowout!
Imminent blow out เร็วเร็ว เราจะเบรกรูดแล้ว เออ อะไรวะ อะไรวะ อ๋อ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  อ๋อ
Fang, we can't just leave him like
แฟง เราทิ้งเขาไว้ที่นี่ไม่ได้นะ
Just leave him. There is nothing you can do for him.
ทิ้ง ไว้เถอะเราทำอะไรไม่ได้แล้ว
Blowout is minutes away.
บอกเอา มันอีกไม่กี่นาที
We won't get through with him.
ไม่งั้นเรา จะผ่านไม่ได้ไม่ไม่ไม่แฟง
No, Fang, I'm not leaving him.
เราไม่ทิ้งเขาไว้ตรงนี้หรอก เสียงในหัว เฮ้ย เราเคยเจอแฟงเหรอ เราเคยเจอแฟงกับโกสด้วย เรื่องของเรื่อง แต่ตอนนี้คือ โอ้เชี่ยใครยิงปืนวะ fuck fuck ฝืนดิ ฝืนดิมาร์ควัน โอ้โอ้ชีต โอ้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  fuck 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 เฮีย โอเค เฮ้ย มึงลุกขึ้นมา
We've got to get out of here.
เออ ต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว เออ ก็ใช่ดิวะ
I've got the measurements. Now we just need to get to the bunker.
มึงคิดว่าไงอะ ยังไงก็วัดค่าได้แล้วล่ะ รีบไปจากที่นี่กันเถอะ มึงควรจะรีบออกมาตั้งแต่ปีมะโวแล้ว ไอ้เหี้ยเฮ้ย แม่งให้กูอยู่ตรงนี้ทำไมก็ไม่รู้ โอเค กูถามจริงนะ ยิงแม่งเลย ฮึบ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  นี่ part ที่5แล้วนะเว้ย เอาเหี้ยแล้วแม่งมึงอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย อยู่ไหน เอาไอ้ fuck มึงไปทางนี้เหรอ โอ้โห ตายห่าแล้ว ตายห่าแล้ว มึงอะตายห่าแล้ว โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ออกมาจ้า เคลียร์ทางให้มึงก่อนนะจ้า แม่งมี2ตัวไว้อยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่งอะ อ๋อ อยู่โน่น อยู่โน่น อ๋อ อะไร ยิงใส่กูเหรอ ไม่มีทาง ไอ้น้องชาย โอเค เดินเคลียร์ เฮ้ย แม่งมี2ตัวว่ะ อยู่ไหนวะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นอันนั้น รีบมา ไอ้ด็อกเตอร์ กูก็กล้ำกระหม่อมแม่ง โอเค อ่ะ นั่นแหละ ไป ตามตูดมึงรัวๆเลยครับ เดี๋ยวแม่งติดบั๊ก
Let's see.
โอเค ไปไป สุดยอดทีนี้ โอเค เทียบกันดิ โอ้ย ปืนนี้กากกว่า
Damn, not again.
<laughs> แม่งเอ้ย โอเค ทีนี้รอมันคุย เรียบร้อย
Here are the results.
Hello? Hello?
นี่ไงผล
Here, here, and here.
นี่แล้วก็นี่
Couldn't be any more accurate.
ไม่มีอะไรแม่นกว่านี้ละ
All right, let me adjust the prototype.
เอาละขอดูโปรโตไทป์แป๊บหนึ่งนะ เออ พี่ เอาง่ายไงว่าตามครับพี่ โอเค ว่าไงผมรออยู่นะ เฮียเดินหนีกูอีก จะขายปืน ไม่ใช่ อ่ะ รอแป๊บ รอแป๊บหนึ่ง มาละ
You did an excellent job.
ทำได้ดีมากเรื่องไปวัดค่า
If the measurements are correct, the prototype should provide you with maximum protection from emission.
บอกเลยว่าปกป้อง emission ได้เต็มที่เลย ขอบใจ
Stalker, now you will be able to break through to the laboratory, but unless you turn off the emitter, you won't last long even with the psi protection on.
เอาละ ตอนนี้ นายพร้อมจะเข้าไปใน แลบละ
We've estimated an approximate location of the emitter.
โอ้โห แม่งสับอะไรก็มั่งก็ไม่รู้
It is located in an underground facility.
โอเค เดี๋ยว mark จุด ให้
I have marked the spot on your map.
เฮ้ย มีคนเคยเข้าไปเหรอ แล้วทางเข้าอยู่ ไหน
Vasiliev was working on the lab issue.
ไม่รู้เหมือนกัน
About a week ago, he and a stalker called Ghost tried to get inside.
เฮ้ย มี stalker ที่ช็อต ที่เข้าไป
A couple of hours later, we felt a major tremor, and after another hour, we picked up a signal from Vasiliev,
แต่อีก ชั่วโมงต่อมา แล้วอีกชั่วโมง แล้วเราก็ได้สัญญาณ จากวาสลี่มาจากส
coming from the swamp,
วอม
but it died away.
แต่ว่าเขาตายแล้ว
And Vasiliev died away with it, it would seem.
แล้ววาสลี่ก็ตายด้วย
Try to find his corpse.
หาศพเขา เจอ
He had the exact information on the lab and the way to get into it.
เขา มีข้อมูลเกี่ยวกับแบบ แล้วก็มีทางเข้า
There may even be info on deactivating that source of the emission. I've uploaded you all the data we have.
เอาล่ะผมอัปโหลด Data ให้แล้ว แล้ววันนี้นี่น่าจะมีไหม ก็อาจจะมี นายก็ต้องตาม นายก็ต้องหาจุดเขาไปได้ก่อน มันเป็นโอกาสเดียว และอย่างหนึ่ง Ghost อะ น่าจะมี น่าอยู่ที่นั่นแหละ ถ้าอยากรู้เรื่องกับ X-Boy ก็ต้องไปตามหาเขาให้เจอ โอเค ผมจะพยายาม
Hello? Hello?
โอเค อันดับแรกเลย กูขายก่อน เฮ้ย ได้อะไรมา Stone Flower ไม่ได้ใช้ครับ ขาย มีปืนพก2กระบอก กระสุน 100กว่าไม่ได้วะ ซื้อ แล้วก็พวกอันนี้ แต่พอขากลับ ตอนนี้เรากลับไปอ่ะ เราจะไปเจอกับ เขาเรียกอะไรนะ ผมลืม เราไปเจอกับพวกทหารรับจ้างดักตี ซึ่งตอนนั้นน่าจะมีกล้องติดสโคปมามั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าได้มาปุ๊บเราก็จะบอกเลยว่าแจ่มแมวมาก โอเค ตอนนี้ซื้อขวดน้ำด้วยอย่าลืมนะครับผม คือต่อให้เรามีตัวแบบบูทแรงดันอะไรก็ตาม แต่แบบว่า เอ้ย อย่าลืมเซฟ
Hello?
โอเค มีตัว boost ให้ energy หรือแบบว่าตัว boost ให้แบบมีความสามารถในการวิ่งแล้วแบบเหนื่อยน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบก็ไม่ไว้ใจอยู่ดี โอเค ผมเปลี่ยนเป็นกระสุนเจาะเกราะนะครับผม เพราะว่าสวอมนี่มันมีแต่ไอ้พวกตัวหนาๆกระโดดยิงๆไปมานะครับ เนี่ย กูเจอแล้วหนึ่ง ไอ้เหี้ยแม่งตายหาแล้วมึงอะ เข้าใจยัง เข้าใจยัง ทำไมมึงเอาเจาะเกราะ ล่วงหนึ่ง โดดหลบ ไอ้น้อง โอเค ในศพมันน่าจะมีของ quest item อยู่มั้งผมจำไม่ได้ โอเค แต่เราจะไม่ไปบวกตรงๆครับ ยิงเฉพาะตัวที่ขวางทาง ตัวไหนขวางทางผมยิงตัวนั้นแหละ โอเคปึ๊บ ไป กูมาแวว ล่วง ล่วง ว่าแล้วแม่งต้องตามกูมาแน่นอน ให้มันโดดใส่ครับอย่าให้มันโดดใส่ เจ๋ง ทีนี้ก็เหลือแต่พวกมึง ยิงอัดหัวนัดเดียวตายก็จริงแต่ว่า เนี่ยกว่าจะยิงโดนกูหมดไปกี่นัด สภาพ อย่างน้อยก็มีกระสุนให้ ยาต้านรังสีมาก็ดี อ้าวว่าไงหนุ่ม หลงทางเหรอเฮ้ยนี่ไง เจอแล้ว ศพ
We've got all the papers. We know how to deactivate the source of the emission. Proceeding to dig into the lab with Ghost.
โอเคทีนี้หาโค้ด หาข้อมูล
Zombies coming out of everywhere.
พร้อมจบ
It's all screwed up. Ghost has gone insane. He must have been affected by the emissions.
เฮ้ยโค้ดแม่ งบ้าไปแล้ว
I've dropped everything, trying to get out through the tunnels.
กูทิ้งทุก อย่างเลย ออกจากหลุมมาให้ได้
I'm at the swamp, but where's the bunker?
โอ้ฟัก
Shit, shit, shit!
แย่แล้ว
I can't make out my whereabouts. No response from Sakharov. What's going on? Zombies everywhere.
โอ้ย ซอมบี้เต็มไปหมดเลย
I'm running out of ammo.
โอเคสรุปโค้ดเข้าไปข้างในได้ ใช่ไหมจาก อันนั้น จากข้อมูลโค้ดเข้าไปข้างในได้ส่วนไอ้ด็อกเตอร์นี่ออกมาตายข้างนอก โอเค กลับไปหาซาคารอฟไม่ใช่เลย โอเคตอนนี้ภารกิจของเราก็คือ ไปในแลบนะครับผม เอาละทีนี้แม่งของจริงละกระสุนพอยิงไหมวะ ปืนพกอีกสงสัยต้องกลับไปเอา ปืนยาวมาสำรองดีไหมเนี่ย หนัก15โอเคผมว่าต้องหาปืนสำรองก่อน สำรองน่าจะอยู่แถวนี้ นี่ไง โอเคครับอันนี้จำเป็น ผม จริงๆก็ไม่อยากหยิบหรอกแต่ว่ามันจะเป็น เผื่อปืนหลักเราลูกหมดนี่บอกเลยว่า เฮียแม่งไม่ตลก โอเค ดูดิกว่าจะยิงมันตาย โอเค อันไหนดีกว่า อันนี้แย่กว่าเอาไป โอเค ร่วง กระสุน โอเค ปืน อันนี้แย่กว่าเหมือนเดิม ร่วง โอเค เฮ้ย โอเค ที่ผมจะทำก็คือเรารีบไปดีกว่าครับ อย่าไปเสียเวลายิงเลย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยต้องยิง ไม่งั้นแม่งไม่รอด มี MP5 ด้วย แต่เรามีลูกปืน แต่เราไม่มีปัญญาไล่ยิง โอเค โอ้เฮียแม่งเอ้ย โอ้ฟัก โอ้ ความชิบหายแม่งมาเยือน โอ้โอ้โอ้ แม่งชิบหายแล้วตอนนี้ โอเค เชื่อว่าจะไม่ยิงสู้ ซอมบี้แม่งล้อม ไอ้สัส โอ้ มันเลยนะพวกมึงอ่ะ ล้อมมันเลยนะพวกมึงอ่ะ ชิบหาย โอเค เฮ้ย แม่ง อะไรนักหนาวะพวกมึงเนี่ย เออ โอเค ยังมีกระสุนให้อยู่ โหลด โอ้โห โอเค ค่อยไปครับ ค่อยๆไป บอกเลยว่าข้างล่างแม่งอันตรายสุดๆ ไม่ใช่ข้างล่างดิ เอ้ย ข้างล่างถูกละ โอ้แม่งมีแต่คนมาตายอะไรวะเนี่ย โอเค ไปชั้นต่อไป เซฟก่อนเลย
Great job, Markov.
โอ้ยเชี่ยแม่งตกใจ
Made it to the lab. It is
เออเข้าแลบมาได้แล้ว
that we study the installation in the lab.
โห คุณเห็นไหมครับ
Activate it so we can examine it properly. Listen, the prototype can't protect you from the strong emission forever.
โอเค
I've provided for this. When you get hit by a strong field, the timer will start ticking. As soon as the time runs out, the prototype will stop protecting you.
โอเคครับ ตอนนี้ด็อกเตอร์เขาบอกอธิบายว่าชุดอุปกรณ์ทำงานยังไงนะครับผม
About the timer.
ก็คือพอเราเข้าไปแล้วเรา โอ้โอ้เฮียตกสูง โทษโทษ เราเข้าไปแล้ว ตัวทำงานจะเปิดทันที มีเวลาประมาณ 5 นาทีหรือ 3 นาทีแหละ ผมจำไม่ได้ โอ้โห ล่วงหนึ่ง อ้าว มึงมาจากไงเนี่ย ล่วง โอ้ย เฮียแม่ง ล่วงสักทีทีวะ โอ้โหไอ้ฟาก แม่งไม่ได้เรื่องแล้วครับตอนนี้ มาผมต้องใช้ปืนใหม่เลย โอเคโดดเข้ามาทั้งนั้นอะ วิ่งใส่เลยโอ้ยโอเค save ไปก่อน โอเคปื้มเขาให้ ปืนใหม่แรงใช้ได้ ปืนใหม่แรงกว่า AK เยอะเลยเรื่องของเรื่องอะ โอ้ยตกใจหมดเชื่อแม่งเชื่อเอ้ยปืนแจม โอเค รถ โอ้ โอ้โอ้ เชื่อแม่งจะตายเอา ปาก โอเค โอเค เอาแล้วนะ
Attention.
เริ่มแล้วครับผม
Critical emissions. Leave the area immediately.
โอเค โอเค แผนของผมครับเก็บ artifact แล้วไปแค่นั้นแหละครับเก็บ artifact แล้วไป เก็บ artifact เปิด มีเวลาเท่าไหร่3 นาทีแต่แม่งมีเวลา4 นาทีฟาก ยิงเฉพาะที่ขวางทางนะครับ ยิงเฉพาะที่ขวางทางแล้วก็เก็บ artifact แค่นั้นเลย โอ้โห โอเค พวกมึงแม่งคอหักทุกตัวเลย แต่บ้าเอ้ยโอเคชั้น2ปิดโอ้ โอเค ดูเลือดตัวเองนะครับผมขออนุญาต save เพราะว่ายังไม่ combat โอเค fireball โอ้อะไร โอเค เออระเหยทำไมวะบิ๊กไปดิ ไปดิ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  โอเคปิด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 โอเค เออขึ้นมา เอตายมึงอะ มีอีกไหมฮึบ โอเคปิดดึงนั่นแหละสุดยอด และอะไรอีกวะ โอ้กูมึนนะกูมึนนะกูมึนนะ กูมึนแล้วนะ มึนแล้วนะโอ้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  เอา cutscene
If this is so important,
ถ้ามันสำคัญมากนัก
why didn't you explain what you are going there for?
ทำไมไม่อธิบาย อ่ะว่านายจะไปที่ไหน
And where did
แล้ว
you get this photo from?
ไปเอารูปมา จากไหนฮะ
If you only knew
ถ้านายรู้
where I've just been and what I saw.
ว่ากูเจออะไรมา
One day you'll finish badly, Strelok.
โอ้ย มึ งตายแน่สเตล็อก นี่ไงสเตล็อก
Hold on, son.
แข็งใจไว้ลูกชาย
You're going to make it.
นายรอดอยู่แล้ว
Where will you go now?
รอบนี้จะไปไหนอ่ะ
To
ไป
the north.
ขึ้นเหนือ บอกเลย cutscene โคตรชัดอะผมเล่นภาคแรกแม่งยังไม่ชัดขนาดนี้อ้าวไปแล้วไปรับเลยทีนี้ โอเคตื่น แล้วทำไง กด save ครับอย่าลืม โอเค ต่อไปก็คือต้องออกจากที่นี่สินนะ อย่าขวางทางไอ้หนุ่ม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้กูโดนด้วยนะเนี่ย โอเคไหนๆพวกมึงสองตัวก็ถือสิ่งที่กูต้องการ โอเคโหลด เฮ้ยนี่สุดยอด โอ้ยเฮียแม่งกูเจอของดีแล้ว โอเค ครับผมใจเย็น แม่งกูเจออีกแล้ว ล่วงหรือเปล่า มันล่วงหรือเปล่า โอเค มันล่วงใช่ไหมมันล่วงใช่ไหม เอาเฮ้ยมันล่วงไปแล้วว่ะแล้วมึงใครอ่ะ เชี่ยโกด
Hell are you, Strelok?
มึงอยู่ไหนวะสเตล็อก
Damn.
แม่ง
Doc's gone. I could really do with a help right now.
แย่แม่ง
When I get back from the mission, I'm gonna find the guide at the perimeter. He goes there a lot.
โอเค
And he may help me find Doc.
ใส่
And if Strelok's still alive, Doc will know for sure where to find him.
ถ้าส เตล็อกแม่งอยู่แล้วก็
Anyway, that's for later.
ยังไงก็ตาม
And now I'm all alone.
ตอนนี้กูคนเดียวเลย ว่ะ
On this stinking underground mission.
บอกเลยว่าอยู่ใน พื้นที่
Vasiliev doesn't count, he's just a burden which I'll have to protect.
โอเค
Vasiliev lost it at the very last moment.
วาเซลี่ แม่ง
And when the door opened,
สติ แตกตอนในวินาที สุดท้ายแล้ว
he ran off instead of deactivating the lower consoles.
พอประตูเปิดปุ๊บแม่ง วิ่งหนีเลยแทนที่จะ deactivate console
I shouldn't have relied on him.
ไม่น่าไปไว้ใจมันเลย
Strelok was right to mistrust those lying dogs.
สเตล็อกพูด ถูก ว่าอย่าไปเชื่อใจหมาพวกนั้น
My only chance is to get to the door before the controller.
ตอนนี้กูต้องออกจากที่นี่ก่อนที่ controller จะเอากูไปเรียบร้อยครับไม่รอดครับเสียใจด้วยคุณโกด เชียเซเพื่อนสเตล็อกตายหาไปแล้ว โอเคมีอะไรบ้าง เย็ดเค นี่มัน กระสุน 9x39 โอเค โอ้ โอเคโหลด ครับโหลดโหลดโหลด โอเค เอาออกจากที่นี่อย่างเดียวครับตอนนี้ โอ้โห แม่งมีคนตาย อะไรวะ Secret Stat โอเค เฮ้ย อะไร มึงไม่มีทางได้แดกกูหรอก โอ้ตอนนี้ตัวเราหนัก 50 กว่า วิ่งแป๊บๆแม่ง stamina หมด แต่เราฟื้นเร็วครับ เพราะว่าเรามี artifact ช่วย นี่คือข้อดีที่เดียว ข้อเดียวที่เรามี ข้อดีข้อเดียวที่เรามีชิบหาย นะครับ นั่งแป๊บเดียวครับ ฟื้นเลย โอเค ค่อยเดินไปแล้วกัน เฮ้ย แม่งดัก ไอ้ซาดกูว่าแล้วมันต้องดัก ไอ้พวกดักควายเอ้ย แม่งกูเจอมาเยอะตอนเล่นเกม FPS อ่ะ มาดักกูมันก็จะผิดวิสัยไปหน่อย โอเค เปิดหลัก โอเค ปรับเป็นลูกระเบิด เจอเหี้ยอะไรกูจะยิงยัดให้หมด แล้วกูจะไปไงเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ เออ โอเค โอ้ ตรงนู้นก็มี แม่งยิงไม่ตายเลยว่ะ ดูครับ ดูสภาพ แม่งยิงไม่ตาย สุดยอดเลย โอ้โห ปืนแม่งขัดด้วย ระวัง โอเค เรามีแต่ลูกระเบิดแล้วครับตอนนี้ เว้ง เดี๋ยว ออมแรงไว้ก่อน มีถังด้วยตรงนี้ ไม่ได้ไประเบิดใครหรอกมั้ง อย่าเลยดีกว่า จริงๆ ลูกระเบิด4ลูกพอยิงไหมเนี่ย โอ้ย เออ โอเค โอ้โห โอ้โห ไม่อยากเปลืองระเบิดกับพวกเนี้ย โอเค ห้ามเลือด ห้ามเลือด มึงมีอีกไหม มีอีกไหม โอเค อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ เฮ้ยแม่งไม่โดน โอ้โห เออ เชื่อแม่ง ดีนะที่เก็บไว้ คือผมรู้อยู่แล้วแหละเรื่องอะ โอเค ตายหาไปซะมึงอะ จริงเราก็อ้อมได้นะผม แต่ผมจะไม่อ้อมนะ โอเค Energy Drink ต้องมาละ รวดเร็วทันใจ ด่วนจี ปึ๊บ ไอ้เหี้ยเอ้ย เหนื่อย แค่แม่งมีอันเดียวไม่พอว่ะ แล้วเราตัวหนักด้วยครับตอนนี้ โอเค วิ่ง ถึงยัง ถึงยัง ถึงแล้ว เย็ดแค่ ในที่สุดจะได้ออกมาแล้ว ปีน ปีนกระได ปีนกระได เฮ้ย ฮอแม่งยิงเข้าไปในที่ที่เรามา เจ๋งเลย โอเค โดด เออ ออกมา
Great work, Mark 1.
ทำดีมาก มาร์คหนึ่ง Emission turn off แล้ว และนายยังรอดอยู่
I need to warn you, however.
ยังไงก็ตาม ฉันต้องเตือนนายนะ
We called in a
ว่าเราเรียกพวกทหารมาเคลียร์พื้นที่กับพวกซอมบี้
zombies.
เพราะฉะนั้น อย่าไปอยู่แถวนั้นล่ะ ถ้าไม่จำเป็น
Oh, and by the way,
เออ เลิกอย่าง หนึ่ง
drop by our bunker every once in a while.
แวะมาหาที่บังเกอร์หน่อย มีของจะให้ โอเค พี่ว่าไง ผมก็ว่างั้น เพราะผมก็ไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับทหารเท่าไหร่ ถ้าไม่ใช่ต้นเกมอะ เพราะผมไม่มี AK เรื่องของเรื่อง <laughs> โอเค โหลด แดกยาอีกแล้ว แดกยาตลอด เนี่ยแม่ง โอเค เทียบกันหน่อย ปืนไหนแข็งกว่า ปืนนี้แข็งกว่าว่ะ เอาปืนนี้ออกมา โอเค ไง นายทำงานได้ดีมาก มาร์คหนึ่ง เอาล่ะ ตอนนี้ Emission ถูก turn off แล้ว แล้วเราก็จะรอการสำรวจใหม่นะ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหารางวัลให้ นี่ โอเค โอเค ตอนนี้ผมขอขายก่อน ปืนที่ไม่ได้ใช้ เดี๋ยว อันนี้เอาชุดมาส่ง โอ้โห แลกชุดกัน ได้ชุดอะไรมา เยสแค่ 99 เฮ้ย นี่มัน ซีว่าสูตร ชุดโคตรโหดเลย 45,000 มีตังค์ซื้อเปล่า มีแล้วจะรออะไรก็จัดดิ ทันเดอร์เหรอ ไม่เอาอะ 47,000 กระสุน เชื่อแม่ง ต้องแลกว่ะ ต้องแลก ต้องแลก อ๋อ เอาอันนี้ เชื่อ กระสุนดำผมไม่ได้ใช้ ขายไป Energy Drink มา แล้วก็ Artifact ที่จะใช้ พวกนี้ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ ลดรังสีก็จริงแต่ว่าไม่อันนั้น โอเค แลกมันมาโอ้ย ตีชิบหายสุดยอดนี่แหละทีนี้ชุดนี้
Hello? Hello?
บอกเลยโคตรดีโคตรตึง แม่งตัวยังหนักอยู่ ตัวยังหนักอยู่แต่ว่าช่างมัน
Hello? Hello?
กอล์ฟได้เซล็อกได้ อ๋อผม ไม่รู้รับ quest ตอนไหน โอเค โอเคตอนนี้ก็จบเรื่องแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ดูเวลาก่อนยังมีเวลาไหม โอเคเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนโอเคสำหรับ S.T.A.L.K.E.R Shadow of Chernobyl ใน part ที่ 5 ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บาย